นี่พี่น้อง กำลังสิตำส้มตำพี่น้อง บ่าวทุยเพิ่นกำลัง
ขุดบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ซอยบักหุ่งพี่น้อง ฝานบักหุ่ง ซอยบักหุ่งบ้านเฮาพี่น้อง มา มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินส้มตำกับบ่าวเขดพี่น้อง นี่พี่น้อง เครื่องครัวเพิ่น ป๊าโธ่พี่น้อง มีครบสูตร นี่ทุกคนเบิ่งบักพริกเนี่ย เออ บ่นี่
จืดจ้าเด้อพี่น้อง
จืดจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มึงมีหัวหอยนำมาพี่น้อง
แม่น
หัวหอยแล้วก็บักเขือเทศพี่น้อง บักหุ่งมื้อนี้ บักกอก ตำใส่บักกอกพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องเบ้อเร่อเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ข้าวเหนียวกล่องเบ้อเร่อเลยพี่น้อง บอกเขาเลยมื้อนี้ <laughs> กินอยู่ที่อยู่สวนพี่น้อง อยู่สวน อยู่ท่าอยู่สวนพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดสวนพี่น้องเอ้ย อยู่สวนเก่าเลยพี่น้องเด้อ มา มาพี่น้องมา มากินส้มตำกับบ่าวเขดพี่น้อง มื้อนี้เผาปลานิลพี่น้อง นี่ปิ้งปลานิลพี่น้องเอ้ย มา มา มาพี่น้องมา อยู่สวนพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่สวนเนาะพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่สวน ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แบบชิลๆพี่น้องเอ้ย อยู่สวนพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลานิลเพิ่นเผาพี่น้อง เผาปลานิลเฮาพี่น้อง โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง เผาปลานิล ปลานิล ทาเกลือแบบหลายๆเลย จักสิแซ่บเนาะบ่าวทุยเนาะ ใส่เกลือหลายๆเด้อ เออ นั่นแหละ ส้มตำกับบ่าวเขดพี่น้องเอ้ย นี่ ได้ส้มตำมาหัวหอยพี่น้องเอ้ย ใส่บักกอกแน่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ก็อยู่ไฮ่อยู่สวนนะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ เวลาเฮาเฮ็ดไฮ่เฮ็ดสวนออกมาแต่แดดเมื่อยๆพี่น้องก็กินส้มตำเฮาเนาะพี่น้องเนาะ กินส้มตำเฮา โอ้ย คือแบบคักหลายเลยพี่น้อง ไอ้ส้มตำเฮานี่ คือสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ออกมาแต่สวนเสียหญ้าเมื่อยๆเนาะ ตำส้มตำมาขึ้นนี่ โอ้ เป็นอาหารแบบสำหรับกินทุกมื้อก็ได้พี่น้อง ส้มตำนี่ก็ประเภทส้มตำ ตำบักหุ่งเฮานี่เนาะ ตำถั่ว ตำหุ่ง ตำแตงซี้พี่น้องเอ้ย อาหารหลักของครอบครัวเฮาแต่ละคนเนาะพี่น้อง ตัวนี้บอกเลยเลยว่า วันนี้เฮาสิกำลังสิลงตำส้มตำนะพี่น้อง กำลังสุกพี่น้อง ตำส้มตำพี่น้องเด้อ ส้มตำเลย ทีมงานบ่าวเขดพี่น้อง มีบ่าวจอยพี่น้อง บ่าวจอยมาร่วมงานนำพี่น้อง กินส้มตำพี่น้อง วันหยุดเนาะ ก็เลยพากันไปกินส้มตำ แซ่บเลยพี่น้องเด้อ กินส้มตำกับบ่าวเขดแดนใต้พี่น้อง ขอฝากกดติดตามให้บ่าวเขดแดนใต้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นช่องยูทูบของเขตเนาะ บ่าวจอย ฝากติดตามพี่น้องมื้อนี้ พี่น้อง บ่าวเขดติดตามส้มตำพี่น้องมื้อนี้ จ้าพี่น้อง ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บส่ำใดพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องใหญ่เลยพี่น้อง ข้าวเหนียวพี่น้อง กับอยู่สวนพี่น้อง พากันอยู่สวนพี่น้อง กินแล้วก็สิลงเสียหญ้าสวนแล้วพี่น้องมื้อนี้ ลงเสียหญ้าสวนพี่น้อง โอ้ย กำลังสิเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวแน่ เฮ็ดสวนแน่พี่น้องเอ้ย ข้าวก็สุกใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มาติดตามพี่น้อง กินส้มตำแล้วก็ลงใส่สวน ลงใส่นาได้พี่น้องเอ้ย อยู่สวนนะพี่น้องเอ้ย กำลังสิตำส้มตำกันพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งดิ คนเบิ่งแน่ ป้า พี่น้อง มะกอก พี่น้อง มะกอก มะกอก บ่าวจ่อยเพิ่นกำลังสิตำส้มตำกับบ่าวทุยพี่น้องอยู่สวนมื้อนี้เนาะ นี่พี่น้อง ปลานิล เผาปลานิลพี่น้องนี่ โอ้ จืดจ้าขนาดพี่น้องเอ้ย ได้เผาปลานิลพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลานิล พี่น้อง ทุกคนเบิ่งนำกัน กำลังแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ตำ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแน่นี่ บักพริก บ้า เป็นแต่จืดจ้าขนาด พอ พอ มะกอกก็ใส่พี่น้อง มะกอกใส่มา บีมะกอกใส่เด้อพี่น้อง เครื่องปรุงเพิ่นพี่น้อง โอ้ บ่าวทุยเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง สีสันน่ากินแท้พี่น้อง ตำใส่บักกอกพี่น้อง เอาหัวหอยลงใส่บัดนี้ จัดไปมื้อนี้คนเลย ไปพี่น้อง จัดไปมื้อนี้กำลังสิตำแล้วพี่น้องเอ้ย ตำแล้วพี่น้อง โอ้ย เบิ่งสีสัน ปลาตัวจ้าขนาดพี่น้องเอ้ย คักขนาดนี้พี่น้องเอ้ย จะบอกถึงเลยนี่พี่น้อง เครื่องปรุงเพิ่น โอ้ พริกน้ำปลาพี่น้องเอ้ย ผักแกล้ม มา มาพี่น้อง มา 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 กินส้มตำกับบ่าวเขดแดนใต้พี่น้อง บรรยากาศบอกเลยเลยว่า โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ส้มตำพี่น้องเอ้ย ส้มตำ ส้มตำ คักเลยพี่น้องเอ้ย บ่าวทุยคือเก่าพี่น้อง ฝีมือคือเก่าบ่าวทุย สลับ
แซ่บบ่แซ่บ
แซ่บคือเก่า คนลง จากตำพี่น้อง มา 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 น้องเอ้ย ตำ ปลานิลพี่น้อง ปลานิล เอาปลานิลพี่น้อง มาพี่น้อง มา มา ตำพี่น้อง เอาปลานิลพี่น้อง จับไปครับน้อง ปลานิลพี่น้องครับ นี่พี่น้อง ปลานิล โอ้ย บอกเลยว่าสุดยอดพี่น้องเนี่ย เนื้อครับ ครับ กับใส่บักถั่วหอยพี่น้องเอ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ
นินเผาพี่น้อง
เอาไปพี่น้องเอ้ย โอ้คักพี่น้อง อยู่จากนั้น เอ้ยแซ่บปะ
แซ่บ
ตัวนี้ก็เนื้อมันหวานพี่น้องเอ้ยเนื้อก็ต้องหวาน
มาจากสาใหม่ๆหรอพี่น้องเอ้ยปลานีน
ได้มาจากเช้าไหมหรอเนาะ ครับ ไปยุ่มพี่น้อง นี่ก็ต้ำบักหุ่งพี่น้องไปยุ่ม
นี่พี่น้องเอ้ย
หมักปลาร้าพี่น้อง เก็บหมักปลาร้าเข้าไป แซ่บไปดิพี่น้องปลานีนกำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย
เนื้อหวานพอดีเนาะ
เนื้อกำลังหวานพี่น้อง ข้าวเหนียวทุกคนเหนียวหอด ตำใส่ประกอบมาแล้วเนาะคักดีวะ แซ่บ เอาพี่น้องพี่น้องเอ้ย นอกกระทินนะวะนะพี่น้องนอกกระทิน
หมดเด้อพี่น้องเอ้ย
นอกกระทินกินส้มตำพี่น้องเอ้ย กดไปแล้วนะ สีมือเบาถ้วยแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขึ้นมา คักเนาะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่สวนนี่พี่น้องเอ้ยกินข้าวนอกบ้านอยู่สวนอยู่ไฮ่นี่โคตรแซ่บเลย
ในธรรมศาสตร์ดีพี่น้องเอ้ย
มันได้ธรรมศาสตร์ดีพี่น้อง บ่าวจอยแซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย ยัดกินอย่างเดียวเลยบ่สนใจเบาเลยพี่น้องเอ้ย
ขอกินก่อนส่ง กำลังหิวอยู่
เออ FC กินน้ำหน่อยสิ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินนำกันเด้อ
FC บ่าวเขด อยู่จากขนาดพี่น้องเอ้ย นี่มึงได้พี่น้องหัวหอยพี่น้อง หัวหอย คักเกอร์ครับ ตำใส่บักหัวหอยพี่น้อง มาละพี่น้องเอ้ย เอาว่าใจผมก็หาย โอ้คักเลย ชี้มือบ่ทุยนี่สุดยอดเลยพี่น้องบ่ตก
เพิ่มเติมคือเพชรพี่น้องเอ้ย
จืดจ้าขนาดพี่น้อง ใบย่อมพี่น้อง แจ่มสมตับ ครับพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องลมบ่อยๆพี่น้องเอ้ย แดดแน่แล้วก็ลมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลยบอก
มื้อนี้ก็ครึมๆแน่พี่น้องเอ้ย <coughs> คือฝนสิตกนี่พี่น้อง
เบิดฝนแล้ว
น้ำแซ่บพี่น้องเอ้ย
ป้าพี่น้อง ผมตำ กาสดบ่จ้ะ
มากาเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องมึงเนื้อปะนี่เนี่ยพี่น้อง กำลังแบบโอ้สุดยอดเลยพี่น้อง เนื้อ แบบ ผมตำพี่น้องปลานิ่นกับผู้ดีแซ่บพี่น้องบ่ใหญ่บ่ยัง ปานกลางพี่น้อง
เป็นกำลังขึ้นบาวพี่น้อง
ตกเวทเอามาแต่น้องพี่น้องเอ้ยน้องสาว มาแล้วก็ปิ้งเลยพี่น้อง เนื้อมันสิสดกว่ากันพี่น้องกินสดๆก่อน ครับครับ แซ่บพี่น้องเอ้ย หาใส่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่ไร่อยู่สวนเท่านั้น ไปดิพี่น้อง มึงได้พี่น้องมากอก
อย่าเว้าหลายพี่น้องเจ็บคอแซ่บ
มากอกพี่น้องเอ้ย หัวขนาด ทีมงานมันนี่ขาดบาลังเนาะบาลังพออยู่พี่น้อง <coughs> บาลังเพิ่นติดเวียกเพิ่นเชิญช่วงนี้กำลัง เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยบาลัง บ่สนเวียกเกี่ยวข้าวพี่น้องบ่ได้มานำมื้อนี้ เดี๋ยวทีมงานบ่าวเขดกินข้าวแล้วก็สิลงเกี่ยวข้าวกันแน่นอนเนาะ เอาบ่จอย
กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ลง กินข้าวเที่ยงเนาะ กินกันแล้วก็สิพากันไปบุกต่อพี่น้องเอ้ย มัดข้าวได้พี่น้องเอ้ย จักตัดเอาพี่น้อง จักตัดข้าวเอา หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย พากันเอาปลาขึ้นมาปิ้งก่อน ตำ ผักครับ จืดจางขนาดพี่น้องเอ้ย
ขึ้นมาแต่เกี่ยวข้าวใหม่ๆพี่น้องเอ้ย จะต้ำบักหุ่งใส่ จุดจ่ายขนาด
อยากไปชิมพี่น้องเอ้ย ความสุขอยู่ไฮ่อยู่นาเฮาพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่สวนเฮาเนาะบ่าวจอย ใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะเนาะพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบพอเพียง ปลาอยู่สวน อยู่หนองเฮาเอามาปิ้งพี่น้องเอ้ย อยากต้ำบักหุ่งกับในสวนเนาะพี่น้องเอ้ย ตำโลด
ปลาเฮาก็หาบ่ยากพี่น้อง
หาเก็บผักธรรมชาติก็หลายพี่น้อง คักเลย ก็อย่าลืมฝากไลค์ กดไลค์ กดแชร์บ่าวเขดเด้อพี่น้องเอ้ย ผักหลายพี่น้องเอ้ย ตำใส่บักหัวหอยแซ่บเนาะ
บ่ให้มันตัวน้อยใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้
ปลาเด้อ
ปลานิลพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ปลานิล เนื้อมันพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง เนื้อมึงเนื้อ เบิ่งแหน่พี่น้อง เนื้อมัน
ขาวจั๊วะเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาสดๆเลยพี่น้องเอ้ย